พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อนี่แม่นหยังนี่ สวัสดีค่ะเมสะใภ้อีสานจ้ามื้อนี้เมกะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดงานอีกแล้วเนาะจ้าเนาะมาเก็บถุงออกจากสวนมะอือจ้าสวนเก่าที่เมเคยมารับจ้างอาราไบเพิ่นนี่แหละจ้าเพิ่นนั่นจ้างเหมาหมู่เมเลยบัดนี้ให้รื้อพร้อมกับรื้อต้นบักอือออกคือยังของปู่นั่นแหละจ้าเดี๋ยวเฮาไปลงมือเฮ็ดกันเลยจ้านี่จ้าอุปกรณ์ที่เมสิต้องเตรียม ถุงแล้วก็เชือกแม่สิผูกใส่แอวจังสี่จ้ะ มันสิสะดวกในการเก็บ เนี่ยจ้ะเอาเก็บใส่นี่เลย ไปกันเลยจ้ะเหม็นเหม็นจ้ะบักอือที่มันเน่าในถุง แล้วมันบ่แห้งเนาะมันอับมันชื้นช่วงนี้งานอยู่สวนเจ้าของบ่ทันได้มีจ้ะตั้งแต่น้ำท่วมหัวตะลดน้ำหัวตะลดลงก็เลยอั่นเลยมาซอยสวนซะจังนิ่มเพิ่น อันสิบ่มาเพิ่นก็หาคนบ่ได้ เพิ่นก็ไปขอปู่ เทิงอั่น เลาเป็นน้องฮักปู่นั่นล่ะจ้า สนิทกัน กินอยู่นำกันนะ เพิ่นอยู่แบบครอบครัวมีหยังก็ช่วยเหลือกัน ก็เลยมารับจ้าง ต่อจ้ะ ชื่อว่าสิได้ไถปลูก เฮาเขาเจ้าก็เสียหายหลายกว่าหมู่เมก็มีอยู่จ้ะ บางหม้องท่วมจนจำเฮา น้ำ สวนผักไทยนี่ตายเบิดจ้ะ เขาเจ้าเฮาผักไทยคนเกาหลีเพิ่นปลูกขายเนาะ ตายเบิดบักหุ่งบักเขือบักพริก บักถั่ว โอ้จักหยังแน่จ้ะหลายอยู่ ฝั่งที่หมู่เมหมู่เมอยู่น่ะ ท่วมบ่หลายจ้ะ ท่วมเพียงเข่านี่ล่ะ แต่ว่าในเมืองไปอีกน่ะ จำหลังคาเฮาจำมิดหลังคาเรือน มื้อก่อน มื้อก่อนกับมื้อวานกับมื้อก่อนบ่ไปซอยเพิ่น ซอยเพิ่นเก็บของน้ำลด มีแต่ดินเต็มเรือนเทิงขี้ตม ตะลุโตนเพิ่นคักได้เอาถิ่มเบิดซุอย่างของใช้เฟอร์นิเจอร์เหลือ ต้าน ผ้าห่มน้อยเดียวที่มันบ่เปียกน้ำ มื้อเช้าโอป้าเลาก็มา เนี่ยจ้ะจั่งซี้แหล้ว มันก็เหม็นก็เน่าเดะเนี่ยจ้ะ เราก็ต้องแกะออก แกะออกจากถุงเพิ่นเฮ็ดบ่คือปู่เนาะ เพราะว่า เพิ่นแบบจั่งใดบุ ของปู่นี่เลาบ่ให้มาเก็บถิ่มจั่งซี้เดะจ้ะแบบ บ่รู้นะ ของปู่นี่สะอาดสะอ้านบ่ได้มาเฮ็ดสองรอบสามรอบจั่งซี้เดะ เลาบ่เฮ็ดถิ่มมักง่ายจั่งซี้เดะจ้ะ มื้อเช้าโอป้าเลา มาเก็บเชือกขึ้นแล้ว นี่จ้ะ เชือกสีเหลืองเหลืองนี่ เลาเก็บขึ้นไว้ข้างบนเรียบร้อยแล้ว แม่ก็เลยให้เลากลับไปซะเพราะว่าเลาก้มบ่ได้งานนี่ เลาผู้ใหญ่ งานนี่มันต้องย่างก้มเก็บ หมายเลาเป็นคนผู้ใหญ่เลาปวดขา ก็เลยว่าเปลี่ยนกันเฮ็ดซะ โอ้ยสิเฮ็ดดอกอันนี้ มีทั้งเบิดสิบสองแถวจ้ะ อากาศร้อนร้อนอบอ้าวแดดบ่ออกดอก แต่ว่ามันร้อนมันอ้าว เข้ามาแป๊บเดียวเหี่ยแตกยางออก หายใจก็บ่ทั่วท้องแล้วจ้ะเมื่อยหลาย มันร้อนนะมันเลยเมื่อยบ่แม่นหยังเดะคันซาบ่ร้อนมันก็บ่ได้เกี่ยงเลยจ้ะงาน โอ้ เอาจ้าฮ้อน ก้มเงยก้มเงยสิเป็นลม เพราะมันธรรมดาเด้นี่ คันหาเห็ดก็สิม่วนกว่านี้อยู่เด้อจ้าแนวมันกินได้ อันนี้แนวมันกินบ่ได้ หน้ามืด เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเหงื่อ แม่เบิ่งจนหน้าแดงหน้าอมชมพูเบิดเบิ่งจ้า บ่ไหวจ้ามันเอามันฮ้อนหลายแม่บ่ไหวอีหลี ทั้งเหม็นบักอื้อปวดหัวใส่กันวินหัวบักคักสำหรับคลิปนี้แม่กะ ขอบคุณจ้าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามอันช่องสะใภ้อีสาน บ้านนอกเกาหลีเนาะจ้าสำหรับคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปสิเป็นคลิปอีหยังก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจสะใภ้อีสานแหน่เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายบ่ไหวอีหลีจ้า บ่ ขอบคุณค่ะ